เมื่อเราได้เส้นกลางชิ้นของชิ้นขาในชิ้นหน้านะคะเราก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะขีดตรงมันอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้ช่วงเข่ามันจะเยอะเกินไปอย่างที่บอกว่าปลายขานะออกหนึ่งนิ้วตรงเข่านี่ก็ออกหนึ่งนิ้วนะคะเนี่ยที่มาของเส้นที่เราหาเนี่ยก็คือเนี่ยมันต้องถูกใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะเพื่อจะให้เนี่ยตรงข้างนี่ขีดเรียวมาตรงนี้อ่าแล้วช่วงช่วงช่วงเข่าของขาในเนี่ยเราจะต้องมาใช้เนี่ยตรงนี้แหละวัดเข้าออกนะคะ อ่าเราก็ขีดตรงมาค่ะขีดตรงมานะคะขีดสอง step นะคะสำหรับชิ้นหลังนะแบบนี้ค่ะ ก็แบบนี้นะคะนี่จ้า อ่าเราได้จุดจุดนี้แล้วค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าเส้นที่เราขีดเนี่ยเขาทื่อๆเกินไปเราใช้ไม้บรรทัดโค้งค่ะ โค้งเขานิดหนึ่งให้เส้นเขามองดูไม่ทื่อมองดูอ่อนช้อยนะคะนี่เส้นเขาจะมองดูกลมกลืนนะคะนี่ชิ้นหลังเนี่ยเราก็ใช้เส้นนี้ค่ะเข้าประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะจากเส้นเนี่ยเส้นนอกที่เราขีดครั้งแรกเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะมองดูให้มองดูเส้นอ่ะ ไม่ทื่อเกินไปสักนิดนึงอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมองดูเป็นแบบเนี้ยเราเข้าได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องเท่ากันหนึ่งนิ้วเป๊ะนะตรงนี้อาจจะหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดก็ได้นะคะคือแล้วแต่เลยนะดูเอา นี่ค่ะเราตรงนี้เราก็จะเข้าน้อยหน่อยอ่าตรงนี้เพราะอย่างที่บอกว่า คือเราดูความเหมาะสมด้วยค่ะว่าไม่ให้เขาเขาเพราะว่าการที่เราโก่งมากเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้โคนขาเขาจะคับอีกทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าเป้าของเราเนี่ยเรามันดูที่มันต่ำกว่ายี่สิบแปดไหมจากโครงสร้างที่เราทำเนี่ยเพราะว่าจากไซส์ที่เราวัดครั้งแรกยี่สิบเจ็ดเขาคับเนาะอ่ะทีนี้เราจะมาเช็คค่ะวิธีการเช็คโคนขานะคะก็เช็คจากเป้าหน้าเนี่ยมาถึงตรงเส้นของชิ้นหน้านั่นเองเนี่ยเส้นขาเนี่ยเส้นเส้นข้างของชิ้นชิ้นหน้านะคะแล้วก็มาต่อที่ชิ้นชิ้นเป้าด้านในกับชิ้นข้างของชิ้นหลังนะคะอ่ะเราวัดนะคะวัดรวมกันนะอ่ะวัดชิ้นหน้าก่อนค่ะมาจุดนี้สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดสิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดมาต่อตรงนี้เลยค่ะใต้เป้าของตัวนี้ มาค่ะ อ่า สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดอ่ะได้ยี่สิบแปดอยู่นะคะเนี่ย ได้ยี่สิบแปดอยู่นะคะ เนี่ยก็จะได้ตามนี้ค่ะคือเขาเนี่ยถ้าเราทำตามโครงสร้างอ่ะเขาจะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะเนี่ยนะคะได้ยี่สิบแปดค่ะนะคะก็ได้พอดีนะคะ จ้ะก็ คือถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างแบบเป๊ะๆถ้าเราวัดจากโคนขาเราอะตรงเนี้ยจะบวกอยู่ที่หนึ่งนิ้วสมมุติว่าขาจริงเราอยู่ที่ยี่สิบหกนะคะ เราสร้างแบบตรงเนี้ยก็คือต้องได้ยี่สิบเจ็ดค่ะถ้าต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดอะโคนขาเรามันจะแน่นเกินไปแบบเหมือนกับใต้เป้าของเราอะช่วงช่วงโคนขามันจะแน่นเกินไปเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้เขาแบบว่าไม่ให้ต่ำกว่า กว่ากว่าโคนขาจริงนั่นเองนะคะคือเราบวกไปหนึ่งนิ้วอ่ะพูดง่ายๆนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับ การสร้างแบบนะคะก็แต่ถ้าเป็นพวกขาบานอ่ะคือขาบานอ่ะเขาจะขีดจากจากสะโพกลงมาเลยไม่ต้องมาสนใจหาโคนโครงคนขาแล้วเพราะยังไงอ่ะคุณอยากได้แนบมันก็ไม่แนบเพราะว่าขาคุณบานนะคะก็อ่ะต้องดูโครงสร้างของมันด้วยนะคะอ่าทีนี้เราเสร็จแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนของการสร้างแบบเนาะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการ เช็คขอบเอวแล้วก็ตัดขอบเอวนะคะทีนี้เรารู้สึกว่ามันเกะกะเนาะเดี๋ยวเราตัดออกมาก่อนนะคะ อ้อยตัดออกมาก่อนนะตัดออกมาก่อนค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวจะลองก๊อปชิ้นหน้าดูเนาะอ่ะทีนี้เราตัดออกมาก่อนค่ะแล้วเราก็มาเช็คเอวกันค่ะคือก่อนที่เราจะก๊อปเราต้องทำชิ้นในเนี่ยให้มองดูสมบูรณ์ก่อนค่ะนะคะก็คือเราจะหาว่าอ่าเอวสามสามเนี่ยเมื่อพับแล้วอ่ะจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่าเราเช็คก่อนค่ะพับเส้นเก็บชิ้นหน้าก่อนค่ะ นี่นะคะอ่าจากครึ่งนิ้วของเราที่ลดลงตรงนี้เราก็ขีดมาที่ข้างของชิ้นหน้านั่นเองอ่าได้แล้วจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งนะคะเราก็วัดไปก่อนก็ได้นะ อ่ะยังไม่ต้องวัดหรอกเดี๋ยวเอาปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเช็คที่หลังเดี๋ยวทุกคนงงนะคะอ่ะเรามาพับชิ้นหลังต่อค่ะ เราก็ขีดแต่งเอวนะคะนี่คือการขีดแต่งเอวนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเส้นของเขาอะครั้งแรกมันตรงๆอะมันมันไม่เนี่ยไม่อ่อนช้อยนะคะเราก็อ่ะขีดให้เขาโค้งๆนิดนึงจากชิ้นหลังก็จากเป้าหลังมาที่ข้างของชิ้นหลังเองนะคะแล้วก็วัดค่ะทีนี้เราจะมาเช็คเอวและอ่ะวัดชิ้นหลังก่อนเลยไหนๆเราก็พับแล้วนะคะอ่ะจากจุดนี้มาถึงตรงข้างของชิ้นหน้าชิ้นนี้เท่าไหร่แปดนิ้วหนึ่งกระเบียดเราปล่อยปล่อยแล้วก็เอามาพับชิ้นหน้าแทนนะคะแปดนิ้วหนึ่งกระเบียดมาต่อที่ตรงนี้นี่ตรงเส้นที่เราเนี่ยตรงเป็นเนี่ยเพราะว่าอันนี้เราไม่เอาแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็วัดจากครึ่งนิ้วของเราเนี่ยต่อเลยแปดนิ้วหนึ่งกระเบียดเนี่ย ต่อมาที่เส้นข้างล่างเนี่ยเพราะว่าเราเก็บเอวอยู่เส้นล่างนะคะมาที่ข้างของชิ้น มาที่ข้างของชิ้นหน้านั่นเองเราได้อยู่ที่สิบหกนิ้ว สามกระเบียด เมื่อเราบวกอีกเท่าหนึ่งมันจะเท่ากับสามสิบสามครึ่งมันไม่ได้เพราะว่ามันเกินไปครึ่งนิ้วนะคะเราถ้ามันเกินไปครึ่งนิ้วเราก็ขีด เราก็ขีดนะคะขีด ขีดขีดเก็บเข้าไปค่ะเราจะเห็นว่าชิ้นหน้าเนี่ยเขาโค้งเข้าเยอะแล้วถ้าเรามาขีดอ่ะเดี๋ยวมันจะยิ่งโค้งไปกันใหญ่แล้วเอาเราเอาชิ้นหลังแล้วกันนะคะเราโค้งชิ้นหลังเข้านะ เราโค้งชิ้นหลังเข้านะคะ รู้สึกว่าเป้าชิ้นเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเราอ้อยว่าขีดชิ้นหลังออกดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะมันโค้งเยอะแล้วเนาะ มันโค้งเยอะแล้วค่ะทุกคน เนี่ยตรงนี้มันก็โค้งเยอะแล้วพอชิ้นหลังโค้งมากเดี๋ยวมันไม่สวยนะอ้อยว่าไอ้ไอ้หนึ่งกระเบียดไอ้ครึ่งนิ้วเนี่ยอ้อยว่ามาเพิ่มที่เกล็ดหลังเลยนะคะเป็นหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดไปเลยนะ เป็นเป็นแบบเพิ่มอ่ะเพิ่มเกล็ดให้มันใหญ่ขึ้นได้นะอ่ะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มอ่ะให้มันหายประมาณครึ่งนิ้วอ่ะสำหรับเกล็ดชิ้นหลังนะชิ้นหลังเราจะเกล็ดใหญ่กว่าได้นะ อ่ะเพิ่มไปอีกเอาใหม่เช็คใหม่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเกินไปมันต้องได้สามสามเป๊ะเลยนะคะสำหรับเอวแบบขอบเป็นตัวเลยนะ นี่จ้าพับใหม่นะคะเช็คใหม่ แปดนิ้วหนึ่งขีดแปดนิ้วหนึ่งแปดนะเอาลดมาอ่ะตรงนี้มา แปดนิ้วเนี่ยเราลดไปแล้วแปดนิ้วหนึ่งขีดนะคะหรือแปดนิ้วหนึ่งแปดนะเอาวัดเช็คชิ้นล่างอ่ะตรงนี้ได้สิบหกนิ้วครึ่งได้แล้วค่ะได้สามสามแล้วนะคะเราได้เอวตามที่เราต้องการแล้วแสดงว่าเวลาเรากิ้งเกล็ดอะเรากิ้งเส้นนอกนะคะชิ้นหน้าไอ้ชิ้นหลังเนี่ยนะเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเราเราเพิ่มเกล็ดก็ได้นะคะชิ้นหน้าเนี่ยมันใหญ่แล้วมันหนึ่งนิ้วเราไม่ควรไปเพิ่มนะคะไม่ควรเกินหนึ่งนิ้วนะคะสำหรับชิ้นหน้านะทีนี้เราก็จะดูโครงสร้างเขาต่อค่ะว่าหลังจากที่อ้อยทำแล้วอ้อยรู้สึกว่าชิ้นหน้าเนี่ยรู้สึกว่าสะโพกมันหักๆมากเกินไปเหมือนกับว่าเวลาเราโค้งแล้วมันไม่กลมกลึงเพราะฉะนั้นอ้อยจะลดสะโพกไปนะคะลดสะโพกไป ตรงเนี้ยลดสะโพกของชิ้นหน้านี่ก่อนเดี๋ยวเนี่ยเราคือการปรับแต่งหลังจากที่เราทำดูโครงนะบางครั้งเราทำเราวัดตัวหรืออะไรมันมองดูไม่สวยงามนะคะอย่างอ้อยเนี่ยอ่ะมองดูว่ามันโค้งๆเกินไปเพราะอ้อยต้องการให้เส้นตรงเนี้ยมันมองดูแบบมันมองดูอ่อนช้อยอ่ะไม่หักเป็นมุมเนี่ยถือว่าเส้นนอกเนี่ยหักเป็นมุมนะคะเราก็จะกินเข้าไปแต่อย่างที่บอกว่าตอนที่เราเช็คสะโพกอ่ะเราได้สิบสี่นิ้วครึ่งนะคะทีนี้เมื่อเรากินเข้าไปเดี๋ยวมันหายไปเมื่อตรงนี้ถูกหายไปเท่าไหร่เรามาเพิ่มที่ชิ้นหลังนี้ได้เลยค่ะนะคะเพิ่มไปค่ะเพิ่มไปเกือบหนึ่งกระเบียดนะคะนี่เส้นนี้เพิ่มไปเท่าที่เรากินทิ้งเนี่ยเนี่ยเราก็ขีดแต่งใหม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวอ้อยเอาไอ้นี่ จะใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้นะเพราะว่าเรากำลังจะตัดชุดพยาบาลแล้วมันเราใช้เมจิกเดี๋ยวเขาเขาสีอันนี้เนาะเดี๋ยวอ้อยขีดใหม่นะก็คือเป็นเส้นที่เพิ่มนั่นเองนะคะนี่เพิ่มมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็ขีดมาเนี่ยค่ะนี่สำหรับชิ้นหลังนะตัดแต่งแบบนี้เนี่ยบางครั้งเราสร้างแบบแล้วมองดูเส้นมันไม่สวยเราปรับแต่งได้นะคะว่าอ่ะเราจะเพิ่มจะลดนี่ตรงนี้อ้อยก็จะเอาแบบเนี่ยเอามาเอาเส้นในนะคะนี่นะคะเอาเส้นในนะนะสำหรับสะโพกชิ้นหน้านะคะเราไม่เอาเส้นที่เราขีดครั้งแรกนะคะเราจะมาดูความเหมาะสมว่า อ่าเมื่อเราลดชิ้นหน้าลงแล้วไปเพิ่มที่ชิ้นหลังก็ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้นะนี่ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมองดูสวยมากกว่านะคะจากเดิมเนาะนี่อ่ะลบไปให้ดู ว่าของเดิมเขายังไงนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการในนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยขีดแต่งให้เขาสวยๆก่อนนะเดี๋ยวเราอะ มันทื่อละ เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าบางครั้งมันมันบอกไม่ถูกอะว่าบางครั้งมันไม่เป๊ะอะเราต้องดูความเหมาะสมอย่างว่านี่ก็จะดูอ้าว อะไร อ่ะใช้สีฟ้าก็ได้ นี่นะคะก็ขีดใช้ดินสอสีของเราเนี่ยตัดแต่งให้รู้ว่าเส้นนี้คือเส้นจริงนะจ๊ะเส้นที่ปรับแต่งนะคะก็อย่างนี้นะคะอ่านี่เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นเส้นเนี่ยเขาจะมองดูแบบมันสวยงามนะมันไม่หักเป็นมุมนะคะเนี่ยตรงนี้เรามองดูป่องๆไปแล้วก็ไอ้นี่ไปขีดเบียดไปได้นะคะแต่ไม่ควรเบียดมากเกินไปนะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวขาเขาแน่นนี่ นี่ค่ะก็จะได้นะคะ เราก็จะดูอ่ะชิ้นชิ้นหน้าเนี่ยนะก็คือเอาเส้นใน นี่คือเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนตัดแล้วก็วางตัดได้เลยนะถ้าเกิดทุกคนขี้เกียจก๊อปอะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะนี่ชิ้นหลังก็เป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราจะตัดออกนะคะ ตัดออกแล้วเดี๋ยวมาก๊อปมาก๊อปนะ อ่ะตัดไป นี่ ตัดชิ้นบนเลยค่ะตัดชิ้นนี้ก่อน นี่ค่ะเราก็ตัดมาชิ้นหน้าลงตรงนี้ ลงมาลงมาจนถึงมาถึงเป้าชิ้นหน้านี่นะคะ ตัดมาตามนี้เลย เราก็จะเห็นว่าอ่ะ ชิ้นหน้าเขาจะต้องอยู่แบบนี้อ่ะเราก็ตัดชิ้นหลัง ชิ้นหลังที่เราโค้งไว้เนี่ย แล้วก็ย้อนมาที่ชิ้นหน้าตรงนี้ นี่จ้ะ แบบนี้นะคะ อ่าทีนี้เราก็จะนี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยใช้ขี้เกียจก๊อปแล้วล่ะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยจะตัดไอ้นี่ให้เขาเลย ค่ะสำหรับขั้นตอนการก๊อปอ้อยไม่ได้ก๊อปให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วอ้อยเคยมีก๊อปให้ดูนะคะก็คือเราก๊อปลอกออกไปเราจะก๊อปชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังออกไปก็ได้นะคะ นี่นะคะก็คือเวลาเราวางตัดก็เราก็เลือกเส้นให้ถูกนั่นเองว่าเกล็ดชิ้นหน้าก็ต้องกิ้งเกล็ดชิ้นหน้า เกล็ดชิ้นหลังเราก็กิ้งเกล็ดชิ้นหลังอ่ะขาในขานอกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราเขียนโน้ตไว้ก็ได้ค่ะ นะคะก็คือไม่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 ก๊อปให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวมันอย่างที่บอกมันจะยาวเกินไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะเพราะเดี๋ยวจะต้องมาสอนการตัดขอบด้วยค่ะ การตัดขอบนะคะ มันก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยเป้าของอ้อยเนี่ยไม่ลืมนะ เนี่ยขีดเก็บเข้าไปหนึ่งกระเบียดค่ะ เก็บไปเลยไม่ให้เป้ามันหย่อนนะคะ กันปัญหาไปเลยค่ะ แต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกถ้าเรายังไม่ได้ก๊อปอ่ะอ้อยต้องพับเฉยๆเวลาเราตัดชิ้นหลังเราต้องเปิดมันออกนะไม่งั้นเป้าชิ้นหลังตึงนะคะ เนี่ยเวลาเราตัดชิ้นหน้าเราปิดไปค่ะหนึ่งกระเบียดนะคะนิดเดียวนี่แหละ นี่ค่ะ ปิดเข้าไป แบบนี้นะคะ นี่เวลาเราตัดนะเราเอาเข็มหมุดกัดก็ได้นะคะเพราะว่าตัดชิ้นหน้านะแบบนี้นะแต่พอติดชิ้นหลังปุ๊บเราปล่อยเขาออกค่ะแบบนี้นะคะอาทีนี้จะมาสอนการขีดเนาะการขีดของชิ้นชิ้นหลังเนาะอ่ะขอบของเขาหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ อ่ะเราไอ้นี่ก่อน เนี่ยแหละถ้าเราไม่ได้แยกไหนทำขอบในตัวเนี่ยทุกคนจะงงเนาะ เอาไม่เป็นไรทำไป ก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาได้นะอ้อยมีสอนก๊อปเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งมีการตัดขอบตัดอะไรแบบยาวอ่ะเยอะ อันนี้เอานี่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะรีบทำงานหาตังค์ <laughs> อันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าขอบเราเอาสักนิ้วครึ่งเถอะเดี๋ยวเวลาเย็บกลับแล้วมันจะไอ้นี่เปลี่ยนใจแล้ว เอานิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะวัดมานิ้วครึ่งค่ะ เนี่ยเป็นชิ้น เป็นชิ้นหลังนะคะนี่ตรงเนี้ยเราเช็คเอวแล้วเนี่ยชิ้นหลังนะคะ นี่เวลาเราตัดต่อเราก็ตัดเส้นนี้ค่ะนี่นะคะทีนี้เรายังบอกว่าเราต้องการโค้งเขาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวอ้อยจะก๊อปออกมาอ่ะก๊อปขอบให้ดูนะ ก๊อปขอบชิ้นหลังออกมาค่ะนี่เราก็จะดูค่ะว่าอ่ะ การทำขอบมีตรงต่อเนี่ยเราไม่นี่นะ เราเราไม่เอาเกล็ดนะคะเราปิดเกล็ดไปแบบนี้เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ก๊อปค่ะ นี่ก๊อปอันนี้ เวลาเราตัดมันจะสับสนหน่อยนะทุกคนถ้าไม่แม่นจริงก็ก๊อปออกมาหน้าหลังเถอะ <laughs> นะคะอาทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราจะเห็นว่าเขาจะมีใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเราต้องทำสัญลักษณ์ค่ะว่าตรงนี้กลางหลังนะคะ กลางหลังเขียนไว้ อันนี้ข้างอันนี้ข้างถ้าเราเขียนกลางหลังไว้ฝั่งเดียวเราก็รู้แล้วอีกข้างมันต้องอันนี้หลังจากนั้นเราก็ขีดไปค่ะ นี่นะคะอ่ะขีดไป นี่เนี่ยอันเนี้ยคือขอบแล้วค่ะเราก็จะตัดมันก็จะมีการทบนะคะ เป็นการทบแล้วตรงเนี้ยแล้วตรงข้างก็จะเป็นเส้นตัดต่อค่ะเนี่ยอันนี้ได้ชิ้นหลังแล้วนะ ตัดออกมา อันนี้ไว้ทำเนี่ย เป็นขอบ อันนี้เนี่ยเนี่ยเป็นขอบชิ้นหลังเนี่ยเวลาเราตัดตัวจริงเราต้องตัดเส้นล่างนะคะก็คือไม่ต้องสนใจอันบนแล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูอ่ะชิ้นหน้าต่อ อันนี้ชิ้นหลังมาเก็บไว้ก่อนนะเอาเรามาพับเก็บชิ้นหน้าค่ะ พับเก็บชิ้นหน้านะคะเราจะเห็นว่าชิ้นหน้านะเขาจะอยู่ต่ำกว่าเราอย่าลืมนะว่าชิ้นชิ้นล่างนะเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเส้นตัดต่อเราก็ต้องวัดจากชิ้นล่างลงมานะคะเดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อน หาหาดินสอที่มันแตกต่างก่อนนะคะ ให้ทุกคนดูแบบ ขี้เกียจก๊อปไงเดี๋ยว ไม่มีเวลาก๊อปแล้วจ้ามันยาวไปแล้วเนี่ยคลิปอ้อยเนี่ย นี่นะคะอ่าเอาเส้นสีม่วงแล้วนะทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าชิ้นหน้าเนี่ยทุกคนจะสับสนนะคะว่าถ้าเรายังไม่แม่นนะเราก๊อปออกมาก่อนนะ เข้าใจค่ะว่าคนเราอ่ะแบบถ้ายังไม่เข้าใจมันจะงงอะเนาะนี่ค่ะนี่คือเอวของชิ้นหน้านะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่าเห็นไหมเขาจะเชื่อมมาตรงข้างหน้าเนี่ยอ่ะเราวัดลงค่ะวัดลงหนึ่งนิ้วหนึ่งกับหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะอ่ะวัดมา นี่ค่ะหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะนี่เราเปิดเกล็ดชิ้นหลังแล้วนะเพราะว่าเราพับชิ้นหน้าแล้วอ่ะทีนี้เราก็มาเกล็ดเขาจะอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาชนกันกับเส้นสีฟ้าเนี่ยเราก็ขีดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังแบบนี้นะคะเราก็จะได้ชิ้นหน้านะคะแบบนี้นะคะเราก็จะขีดชิ้นหน้าแบบนี้นะกิ้งก๊อปออกไปเลยจ้าเนี่ยตัวนี้เป็นขอบของชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวหากระดาษกันนะ นี่ค่ะก๊อปออกไปเส้นสีม่วงเนี่ยที่เราเราขีดออกมาเนี่ยของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะกิ้งไปนะเส้นเส้นล่างนะเนี่ยและทีนี้การตัดต่อก็จะต้องอยู่เส้นล่างนะคะอ่าทีนี้เราก็กิ้งไปอันนี้ข้างอยู่นี่นะชิ้นหน้าข้างอยู่นี่ ข้างอยู่ข้างในนะแต่แต่เป้าก็จะยื่นอยู่ข้างนอกนะคะอ่าทีนี้เราก็ได้แล้วได้แล้วแล้วทีนี้เราก็จะเราก็จะขีดค่ะนี่นะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่ นี่อันนี้ก็คือเราก็เขียนไว้ว่าอันนี้เป็นกลางหน้า กลางหน้านะคะอันนี้ทบผ้าด้วยนะเพราะว่าเรามีรอยต่ออยู่ตรงข้างนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูกางเกงนะทุกคนจะได้เข้าใจ เนี่ยอันนี้ก็จะเสร็จแล้วเนาะ จ้าทุกคน ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามใต้คลิปนะคะเดี๋ยวอ้อยไปตอบคอมเมนต์ให้นะใครสนใจอยากสั่งแพทเทิร์นก็สั่งได้นะคะก็ทำให้ไม่ไม่ได้ทำอย่างนี้นะทำแยกให้หน้าหลังเลยจ้ามีขอบให้มีอะไรให้นะคะ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะเนี่ยก็จะเป็นขอบแบบนี้ค่ะ นะคะเวลาเราวางเราก็วางทบทบผ้านะคะเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่จากกางเกงเขานะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ขอบก็จะเป็นซิปข้างนะคะซิปข้างเขาก็อยู่ข้างซ้ายเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาเราทบออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้อ้อยเอาใหญ่หน่อยนะ ใหญ่กว่าเขานิดนึง ก็อย่างที่บอกว่า เนี่ยค่ะเมื่อเราทบออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ออกมามันก็จะเป็นผืนแบบนี้ชิ้นหลังก็เหมือนกันพอทบปุ๊บเนี่ยทบตรงเนี้ย ก็จะออกมาใหญ่แบบนี้ค่ะนะคะก็จะมีรอยต่ออยู่แค่ตรงข้างนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกสำหรับทุกคนนะคะก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ สร้างกำลังใจให้กันได้นะคะว่าอ้อยสอนเป็นอย่างไรบ้างฟังแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่วยคอมเมนต์มาสร้างให้ช่องเขาได้มีการแบบยังไงมีการทักทายมีการพูดคุยกันอะเหมือนกับว่าช่อง YouTube เขาต้องการเหมือนกับว่าคนมีปฏิสัมพันธ์นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ